แต่นาดำนาดำนาไม่ได้ส่งงาน นะคะ น้องใจโลเลบอกว่าวันนี้ดำหรือผ่านไปผ่านมาก็แวะมาส่งกำลังใจได้เลยนะคะแวะมาส่งกำลังใจให้แม่ครู มานีนี่ได้เลยนะคะพ่อค้าทุกวันค่ะให้เก็บได้เยอะๆนะคะคุณแม่โฮมคุณแม่โฮม ค่ะ น้องวรนุช ดำนาใกล้เสร็จหรือยังเนาะค่ะกำลังรับชมอยู่ค่ะเป็นจังไหนเนาะค่ะ อ่าทางกรุงเทพกรุงไทยค่ะพี่น้องนะคะ คุณประจวบจิตก็ทำงาน
หัวเก่า
โอ้เก่า นะคะแม่ครูเคยเคยเอามาแกงครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเขาบอกว่าเขาลวกมาแล้วแม่ครูก็ไม่ลวกอีกเนาะก็เลยเอาไปแกงนะคะมีอยู่ค่ะแต่เห็ดละโงกยังไม่มีค่ะคุณแม่โฮมค่ะ นะคะสวัสดีค่ะคุณพิมพ์สมัยคำเงินกำลังรับชมอยู่หนองดานค่ะ บ้านคุณแม่โฮมตกหรือเปล่าค่ะบ้านเพื่อนๆตกหรือเปล่าค่ะ ส่วนที่ นะคะคุณยอมเจ็บแต่จบกำลังรับชมอยู่ค่ะเรียนก็สวัสดีคุณแม่สำลีนะคะคุณแม่สำลี ไปหรือยังยังอยู่ในห้องของแม่ครูหรือเปล่าค่ะ อาการมันก็คงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันนะคะเพราะว่ากินยาที่หมอให้อยู่ค่ะ ผึ้งขมนี่ค่ะ นะคะ นะคะแกงแล้วมันก็อร่อยค่ะ นะคะแต่แม่ครูแกงไม่ถูกสูตรที่ใดมือนี่ ขอบคุณน้องปรีดานะคะที่มาให้กำลังใจค่ะวันนี้แม่ครูก็ จะขอยุติการไลฟ์สดลงเพียงแค่ ทักทายน้องใจโลเลครูไป ไปหาน้องหนูกินไม่เห็นค่ะมันเป็นอะไรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คุณพี่ เอ ไอ กับบ่ดันหนูกินสวัสดี คุณกัญญารัตน์นะคะ นะคะน้องหนูกินก็ ค่ะสำหรับวันนี้แม่บ่ได้เฮ็ดนาค่ะเอาคุณแม่พันธุ์ไม่ได้เฮ็ดนาบอกค่ะ โอ้คุณแม่พันธุ์ปลูกอ้อยหมดบ่นี่ กับคุณแม่ขาวนะคะ นะคะสวัสดีทักทายกันค่ะพี่น้อง คุณแม่โฮมก็กำลังรับชมอยู่ค่ะขอบคุณมากนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ โอ้แม่ครูจะจำใบเด้อค่ะเขาเรียกว่าเห็ดผึ้งขมคุณ มนเทียนนะคะคุณมนเทียน นะคะคุณวิลาวันทักทายน้องใจโลเลทักทายกันให้กำลังใจกันค่ะ
เบอร์มันเบอร์หยังกัน
อันนี้ที่
เออเอาออกมา
คุณป้าได้อะไรกินแรงคุณป้าที่กินนั่น อัน เนื้อจุ่มค่ะ คุณครูจะกิน นะคะน้องปีดาก็กำลังรับชมอยู่ค่ะ คุณครูไพลินคุณ ช่วงนี้ก็เป็นหน้า หน้าฤดูทำนาเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องเราทุกคนก็ไปทำนาดำนาค่ะค่ะ นะคะ ค่ะก็สบายค่ะไม่ได้ทำนาแต่ว่าปลูกอ้อยก็ได้เงินดีเนาะ ได้มาดำไหมค่ะพี่น้องนะคะ น้องน้องหนูกินก็เข้ามาให้กำลังใจแม่ครูเหมือนกันค่ะที่ผ่านมาก็เพราะว่าปวดฟันค่ะพี่น้องต่อไปก็จะเข้าไปเหมือนเดิมค่ะก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ น้องใจโลเลก็สวัสดีทุกคนในห้องนะ
เบอร์มันเบอร์หยังกัน
อันนี้ที่
เออเอาออกมา
ก็ไม่เห็นค่ะ นะคะไม่เห็นค่ะ นะคะไม่เป็นไรนะคะขอให้อัน คอมเมนต์เห็นจะได้อ่าน ถ้าบ่เห็นก็บ่เป็นหยังดอกขอให้คอมเมนต์เห็นค่ะพี่น้องค่ะไม่เป็นไรเลย เน็ตของแม่ครูไม่ดีหรือ
ยังว่า
เอา
ถังน้ำมันขายจักขายจักบาทถังน้ำมัน
ค่ะปวดฟันไปถอนฟันเจ็บมากค่ะพี่น้องค่ะ นะคะคุณแม่โฮมสวัสดี คุณโสภาค่ะคุณแม่โฮมก็สวัสดีคุณโส
โอ้ สามจนแล้วก็เลยแหต้องสองสามถุงผม สามไปเรื่อยๆเนี่ย ทุ่มนึงเอาทุ่มนึงเอา
นะคะโอ้ค่ะบอกค่ะสูตรของมันเป็นยังสั้นบอกค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวต่อไปจะได้ลองดูนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเรานะคะไม่ได้เข้าไปหาอย่างเต็มที่บางคนก็ไม่ได้เข้าไปหาเลยค่ะเพราะว่าปวดฟันมาก
เดี๋ยวเอาออกมาโลดมันจะเป็นจังได
นะคะน้องปีดาก็กำลังรับชมอยู่ค่ะ คุณครูไพลินคุณค่ะ น้องปีดาก็กำลังรับชมขอบคุณมากนะคะคุณครูไพลินจะได้อะไรกินเล็กเปล่า ค่ะ นะคะคุณแม่มนเทียนก็สวัสดี นะคะคุณแม่โฮมก็สวัสดีคุณใจโลเลค่ะ นะคะเพื่อนจะได้รู้จักกับเพื่อนๆนะคะ ได้อะไรกินแรง ได้เนื้อจุ่มนะคะคุณครู คุณครูน้องตุ๊กค่ะ น้องปีดานไม่คู่ไปถอนฟันมาไหมค่ะอันพึ่งถอนก็ไม่เห็นค่ะ นะคะไม่เห็นค่ะ นะคะไม่เป็นไรนะคะขอให้อัน คอมเมนต์เห็นจะได้อ่าน ที่ผ่านมาก็เพราะว่าปวดฟันค่ะพี่น้องต่อไปก็จะเข้าไป เหมือนเดิมค่ะก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะจิรากูลสวัสดีจ้ามาส่งกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะกำลังรับ นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ต้องแช่น้ำ สวัสดีค่ะน้องวรนุชดวงคำค่ะ น้องวรนุชกำลังรับชมคุณแม่พันธุ์ก็มาส่ง แรงใจให้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่พันธุ์ค่ะ คุณแม่พันธุ์ดำหน้าแล้วไปเนาะมาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องหนูกินมาส่งกำลังใจให้ค่ะ ไอ้ เย็นวันอาทิตย์นี่แหละค่ะตอนนี้แผลก็ยังไม่หายดีแต่ว่าก็ถึงวันที่จะขึ้นป้าได้อะไรกินแรง ได้เนื้อจุ่มนะคะคุณครู เอ่อก็ได้เข้าไปดูพี่น้องอยู่แต่ไม่ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะไปบ้านลูกค่ะวันเสาร์ก็ทักทายน้องหนูจินนะคะ น้องหนูจินก็สวัสดีคุณแม่พันจ้านะคะ แจ่วฮ้อนค่ะวันนี้จะกินแจ่วฮ้อนค่ะ จะกินเนื้อจุเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มาถอนฟันค่ะพี่น้องค่ะปวดฟัน ปวดฟันเขาแต่คุยได้ค่ะพี่น้องไปถอนฟันก็ทักทายน้องหนูจินนะคะ น้องหนูจินก็สวัสดีคุณแม่พันจ้านะคะ ค่ะ นะคะ คุณวิลาวันสวัสดีคุณคุณไพลินครูไปถอนฟันวันอาทิตย์แผลก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่แต่ถึงเวลา ขึ้นมาเปิดบ้านแม่ครูก็มาเปิดบ้านค่ะพี่ค่ะ นะคะ ค่ะก็สบายค่ะไม่ได้ทำนาแต่ว่าปลูกอ้อยก็ได้เงินดีเนาะของแม่ครูค่ะ